ไม่ต้องกลัวนะแก จะทำอะไรอ่ะ ต้องเชื่อมั่น เชื่อฉันสิ ทีมอ่ะ เป็นเมียน้อยเขา แต่
แกไม่ต้องกลัวนะ มึงจะทำไมกับกู ไปเลยนะตั้งสติเลยสิวะฉันรักเขา แกเข้าใจไหมว่าฉันรักเขาจริงแกเข้าใจไหม
มันไม่แพงไปหรอกนะร้านเนี่ย สำหรับคนตอแหลอย่างเธอ
ถ้าแกไม่มายุ่งกับเต้ยนะ เรื่องคงไม่จบแบบนี้หรอก